สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ รู้ไหมตอนนี้เราอยู่ในช่วงอะไร ช่วง limited กูต้องได้นะครับผมนะ ช่วงใหม่นะครับผมนะ เป็น challenge ใหม่ของเรานะ ก็คือการที่เราเล่นแบบเนี้ยไอ้ Car Dealership Tycoon เนี่ย เอ่อยังไงอะคือรถ limited จะมาใช่ไหมจะมามาบ่อยมาถี่แล้วแต่เกมเนาะเราก็จะแบบตามเก็บ limited ทีละคันทีละคันสองคันก็ว่าไปนะ และในวันนี้นะครับผมนะ limited ในวันนี้ก็จะเป็นคันไหนไม่ได้เลยนะครับผมนะ นั่นก็คือ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยรถก็จะมีประมาณเท่าไหร่อ่ะหกเจ็ดคันได้มั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคันเลยเนาะแต่ผมมีอยู่แล้วประมาณกี่คันเนี่ยสามคันนะมีอยู่แล้วสามคันอ่ะแล้วก็นั่นแหละทั้งหมดก็ประมาณกี่คันนะที่จะซื้อหกคันใช่ไหมหกไม่ไม่ใช่สิเก้าแปดเจ็ดเจ็ดคันโอ้ยถือว่ารอบนี้ก็น่าจะเจ็บอยู่นะโอเคมาเราจะไล่ไปทีละคันเลยนะผมเริ่มตั้งแต่คันนี้เลยนะครับผมนะเจ้าเอ่ออะไรอะมัสแตงไหมเออมัสแตงนะนี่ทีเด็ดของมันเลยผมอยากได้มากมากคันเนี้ยสามสิบเจ็ดล้านเนี่ยโอ้โหแบบพลาดมาหลายครั้งมากครั้งนี้ได้มีโอกาสซื้อเลยโอ้ยหวานเจี๊ยบนะทั้งหมดก็เดี๋ยวสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันว่าทั้งหมดนี้ผมเสียทั้งหมดกี่บาทนะผมนะนี่รถอย่างสวยอ่ะอืมก็แบบเห็นแต่ของคนอื่นไงแบบโอ้อิจฉาไงก็แบบโอ้เมื่อไหร่จะเข้ามาว่าพอเข้ามาก็ไม่ทันสักทีโอ้รอบนี้เป็นแบบยังไงอะเลิกงามยามดีโอ้เข้ามาพอดีมีตังค์พอดีโอ้เรียบร้อยครับจัดเลยดิอย่างสวยโอเคนะครับผมนะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ถึงท้ายคลิปกันแล้วนะก็เมื่อกี้ก็เสียไปรวมๆนะทั้งหมดก็หนึ่งร้อยล้านกับอีกห้าแสนนะโอ้โหโคตรเจ็บนะโอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าติดตามชมแล้วว่าจะมีอะไรต่อก็เจอกันนะครับผมนะบ๊ายบายนานๆทีจะได้ลงไงไอ้เหี้ยสี่เดือนแล้วเนี่ยจะห้าเดือนแล้วโอเคเจอกันเจอกันบ๊ายบายครับ Good night ไอ้เหี้ยดึกแล้ว